สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับผมพามาชม กล้วยไม้ที่เป็นอีกหนึ่งตัวที่ทนแดดนะครับผมที่ทนแดดกำลังออกดอกเลยเห็นไหมมาชมดอกตัวนี้เลยสำหรับเอื้องคำหลวงนะครับผม คำหลวงกล้วยไม้ป่าแท้หายากนะครับผมทนแดดมากนะ ทนแดดสุดๆไปเลยนะ เห็นไหมครับผมมัดติดกับต้นไม้ไว้แบบนี้ก็ไม่ตายครับผมเอาไปมัดติดรวมกันเป็นกอเป็นต้นไม้แล้วเตรียมออกดอกสวยสะพรั่งแบบนี้เลย หรือใครจะเอาไปมัดติดแบบนี้ก็ได้ นี่มัดติดไม้แบบนี้ สภาพกล้วยไม้เวลาเขาจะออกดอกครับผมเขาจะทิ้งใบนะเขาจะทิ้งใบแบบนี้ และออกดอกสะพรั่งชูก้านออกมาแบบนี้เลยสำหรับเอื้องคำหลวงนะ คำหลวงเป็นไม้รากอากาศนะครับผมพืชอิงอาศัยนะครับ เอาไปมัดติดต้นไม้แบบนี้เป็นกอก็รอชมดอกแบบสะพรั่งแบบนี้ได้เลยนะผมก็จะมัดติดแบบนี้เลย ง่ายๆเลยครับ ไม่มีวัสดุปลูกอะไรด้วยสำหรับเอื้องคำหลวงนะ อาพามาชมเลยตรงนี้ผมก็มัดติดต้นไม้แบบนี้เหมือนกัน เอื้องคำหลวง นี่ครับมัดติดเขากำลังออกดอกครับทยอยกันออกดอกเอื้องคำหลวงป่านี้เนาะ ดอกหอมครับกลิ่นหอมอ่อนๆของกล้วยไม้ป่านะ เอื้องคำหลวงนะครับ ใครสนใจนะ ผมมีจัดจำหน่ายนะครับผมสำหรับเอื้องคำหลวงนะจัดจำหน่ายนะครับผมตรงนี้เรามีเยอะนะมาเลยกำลังแทงช่อดอกเลยสำหรับ ตัวที่กำลังจะจัดจำหน่ายเนี่ยครับผม ช่อดอกกำลังออก ช่อดอกกำลังออกป่านี้ นะ ตัวนี้เห็นช่อดอกออกเยอะเนี่ยครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยก็ออกเต็มเลย เอาไปมัดติดต้นไม้ได้ครับผมเป็นแบบนี้งานมาเป็นกอสวยอยู่เนาะ1 กิโลกรัมผมขาย500 บาทค่าส่งขอ70นะพิเศษเลยโปรโมชั่น นะครับผมเอื้องคำหลวงเป็นไม้ทนตัวนี้พิเศษโปรโมชั่นผมให้ไปเลยนะ ให้ไปเลย3 กิโลกรัม 1,000 บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มสำหรับเอื้องคำหลวงตัวนี้ เอื้องคำหลวงที่กำลังแทงช่อดอกตรงนี้เป็นไม้ป่าแท้หายากครับเห็นไหมกำลังแทงช่อดอกเอาไปได้เห็นดอกแน่นอนสำหรับเอื้องคำหลวงตัวนี้ ดอกสีเหลืองแบบนั้นเป็นพวงใหญ่ยาวระยะเลยครับ ดอกสีเหลืองเป็นพวงใหญ่เลยยาวระยะเลย นะ เอื้องคำหลวงเห็นไหมฮะช่อนี้ก็ออกกำลังออก เอื้องคำหลวงจัดจำหน่ายอยู่ที่1กิโลกรัม500ค่าส่ง70นะพิเศษเลยโปรโมชั่น3กิโลกรัม 1,000 บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม สนใจทักแชทหรือ add ไลน์หรือโทรมาได้เลยที่เบอร์ 0959418988 นะครับผมกำลังแทงช่อดอก 0959418988 สำหรับเอื้องคำหลวง ไม้ฤดูที่เขาจะแทงช่อดอกเขาจะดูโทรมหน่อยนิดนึงเพราะว่าเป็นไม้ป่าเขาจะผลัดใบนะครับเนี่ยทุกก้านทุกกิ่งมีช่อดอกนะ สำหรับใครที่สนใจ1กิโลกรัม500ค่าส่ง73กิโลกรัมพิเศษโปรโมชั่นส่ง3กิโลกรัม 1,000 พิเศษ7กิโลกรัม 2,000 ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มไปเลยสำหรับเอื้องคำหลวงกล้วยไม้ป่าแท้โทรมาได้เลยที่เบอร์ 8988 0959418988 แอดไลน์มาได้เบอร์นี้เช่นกันคือ 0959418988 เรามีสินค้าตลอดนะครับผม เรามีสินค้าจัดจำหน่ายตลอดนะ สำหรับใครที่อยากได้กล้วยไม้ป่าชนิดต่างๆ ไปปลูกนะครับผม ไปปลูก เพื่อดูอาศัยเพื่อความสวยงามเพื่อความกิ๊บเก๋ที่บ้านแบบนี้เห็นไหมอันนี้คำหลวงกำลังออกดอกสวย นี่คำหลวง อันนี้คำกิ่วมาดูคำกิ่ว เนี่ยครับผมคำกิ่วออกดอกเนาะอันนี้ก็คำหลวงเหมือนกัน คำหลวง อันนี้เหลืองจันทร์เหลืองจันทร์ อันนี้เหลืองจันทร์นะครับ ข้างบนนั้นก็จะเป็นสายคำปอนที่เป็นกอผมเกาะไว้ <coughs> ผมเกาะไว้ชมดอกนะ ใครที่สนใจนะกล้วยไม้ป่าชนิดต่างๆนะครับผมเข้าไปรับชมได้เลยที่เพจบาบูสินค้าเกษตร ที่เพจบาบูสินค้าเกษตรนะครับผมมีกล้วยไม้ป่าชนิดต่างๆ ให้ท่านเลือกชมนะฮะกล้วยไม้ป่าชนิดต่างๆ ให้ท่านเลือกชมสำหรับ เพจบาบูสินค้าเกษตรขายกล้วยไม้ป่าหลักของเราสำหรับใครที่สนใจนะเอื้องคำหลวงโทรมาได้เลยที่เบอร์ 0959418988 นะครับผม 0959418988 สำหรับเอื้องคำหลวงกำลังออกดอกแทงช่อสวยนะ เบ่งบานสะพรั่งเลยนะ งานที่เราขายกำลังเป็นงานที่กำลังแทงช่อดอกสวยนะครับผมเอื้องคำหลวงกล้วยไม้ป่าแท้หายาก 1 กิโลกรัม500 ค่าส่ง 70 เก็บปลายทาง 3 กิโลกรัม 1,000 บาทส่งฟรีนะครับพิเศษไปเลย 7 กิโลกรัม 2,000 บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม สนใจทักแชทหรือแอดไลน์มาได้เลยที่เบอร์ 0959418988 0959418988 สำหรับเอื้องคำหลวงกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเนาะอ่ะฮะ สำหรับคลิปนี้คลิปเอื้องคำหลวงผมขอลาไปก่อนนะกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ ไม้ป่าทนแดดนะ ไม้ป่าแท้เลี้ยงง่ายเกาะติดต้นไม้ได้เลยหรือใส่กระถางแขวน หรือมัดติดไม้แขวนแบบนี้ได้เลยนะครับผมเลี้ยงง่ายๆครับเลี้ยงไม่ยากนะ โอเคครับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ